สิ่งก่อสร้างในยุคโบราณที่ยิ่งใหญ่ เช่นพีระมิดในอียิปต์ วิหารไกรลาสในอินเดีย ที่สกัดจากเขาทั้งลูก เขาสร้างได้อย่างไร มันเป็นร่องรอยของยุคสมัยใด พระพุทธเจ้าเคยพูดถึงยุคสมัยเก่าๆกันก่อนในกัปนี้หรือไม่ครับ คุณโยม ก็เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนี่แหละ ไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวหรอก บางคนสงสัย โอ้โห พีระมิดนี่มันใหญ่มากเลย แล้วในทะเลทรายก็หาหินยากด้วย ต้องไปลำเลียงหินไกลๆมาหลายร้อยกิโลเมตรนี่นะ ในสมัยนั้นเครื่องจักรทุ่นแรงเนี่ย ปั้นจั่นอะไรก็ไม่มีแล้วสร้างได้ยังไงเนี่ย มนุษย์เราเนี่ยมีความสามารถเยอะนะคุณโยม ขอแต่เพียงว่าตั้งใจทำอะไรจริงๆ แล้วทำอย่างไม่หยุดเท่านั้นเองเนี่ย ร่วมกันทำจำนวนมากหลายๆคน เราสามารถสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ให้เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นให้เอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยมาเป็นแรงบันดาลใจเราเอง ในการที่เราจะต้องพัฒนาตัวเราเอง อย่าไปคิดว่าอะไรมันยากเกินไปที่เราจะทำไม่ได้ เราสามารถทำได้ ถ้าตั้งใจจริง แล้วมีความวิริยะอุตสาหะ มีความเพียรเนี่ยมากเพียงพอ เจริญพร